นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมประชุมการเตรียมการรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ลงพื้นที่มอบผ้าอ้อมผู้ใหญ่ ให้กับกลุ่มผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานการประชุมโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมชายหาด และท้องทะเลป่าตอง เทศบาลเมืองป่าตอง จัดประชุมสภาเทศบาลเมืองป่าตอง สมัยสามัญ สมัยที่ 2 ประจำปี 2566 รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินการ ฉีดล้างท่อระบายน้ำและเก็บขยะ ที่กะหลิมซอย 5 รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานกล่าวต้อนรับ คณะศึกษาดูงานจากสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร วันพฤหัสบดีที่ 18 พฤษภาคม 2566 เวลา 9:30 น.ที่ห้องประชุมศูนย์ราชการจังหวัดภูเก็ต นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมประชุมการเตรียมการรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลอุทธรภาค 8 และเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีเปิดอาคารศาลากลางจังหวัดภูเก็ต ครั้งที่ 1/2566 โดยมีนายณรงค์วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดภูเก็ต และเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุม
เตรียมการมาพอสมควร การอีกการหนึ่งเป็นเรื่องของจังหวัด แต่นี่ภาพก้อนงานที่ส่งปฏิบัติภารกิจ แต่อีกภาพหนึ่งเป็นภาพใหญ่ ที่ จะต้องทุกฝ่ายร่วมกันปฏิบัติ
วันศุกร์ที่ 19 พฤษภาคม 2566 เวลา 10:30 น.นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยนางลลิตามณีศรี รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง นายสนกรกี่สิ้น รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตองและหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง ลงพื้นที่มอบผ้าอ้อมผู้ใหญ่ ให้กับกลุ่มผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ซึ่งเป็นกิจกรรมภายใต้โครงการสนับสนุนผ้าอ้อมผู้ใหญ่สำหรับบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิง และบุคคลที่มีภาวะปัญหาการกลั้นปัสสาวะหรืออุจจาระไม่ได้ สำหรับโครงการดังกล่าวนี้ จัดโดยงานส่งเสริมสุขภาพกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมร่วมกับกองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองป่าตอง โดยจัดขึ้นเพื่อให้ผู้ที่มีภาวะติดบ้านติดเตียงสามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขในชุมชน ได้อย่างทั่วถึงและมีสุขภาพการดำรงชีวิตที่ดีขึ้น วันศุกร์ที่ 19 พฤษภาคม 2566 เวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุมพระพิสิทธิกรณี นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานในการประชุมโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมชายหาดและท้องทะเลป่าตอง ครั้งที่ 1/2566 โดยมีคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองป่าตอง หน่วยงานภาครัฐ และหน่วยงานภาคเอกชน ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม สำหรับโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมชายหาดและท้องทะเลป่าตอง ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 นี้ เป็นโครงการที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยในปีนี้มีกำหนดจัดงานในวันพฤหัสบดีที่ 8 มิถุนายน ซึ่งตรงกับวันทะเลโลก ณ บริเวณสวนสาธารณะโลมาหาดป่าตอง โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย กิจกรรมดำน้ำเก็บขยะ กิจกรรมทำความสะอาดบริเวณชายหาด การจัดนิทรรศการ การปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ และการแสดงบนเวทีเป็นต้น
ความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ครับเข้าระเบียบวาระที่2เรื่องเพื่อพิจารณาเชิญเจ้าหน้าที่เลยครับ
วันจันทร์ที่ 22 พฤษภาคม 2566 เวลา 9:30 น.ที่ห้องประชุมพระพิสิทธิกรณี นายกอบชัยตรึกตรองกิจ รองประธานสภาเทศบาลเมืองป่าตอง ปฏิบัติหน้าที่ประธานสภาเทศบาลเมืองป่าตอง เรียกประชุมสภาเทศบาลเมืองป่าตอง สมัยสามัญ สมัยที่ 2ประจำปี 2566 โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง และหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง สำหรับการประชุมสภาเทศบาลเมืองป่าตอง สมัยสามัญ สมัยที่ 2 ประจำปี 2566 มีระเบียบวาระการประชุมที่สำคัญคือ ระเบียบวาระที่ 3 เรื่องญัตติโอนเงินงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ เพื่อจัดทำโครงการบริการอินเทอร์เน็ตสาธารณะชายหาดป่าตองระยะที่ 1 ที่ประชุมมีมติเห็นชอบ 15 เสียง ระเบียบวาระที่ 4 เรื่องญัตติพิจารณาคัดเลือกสมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง เพื่อแต่งตั้งเป็นกรรมการในคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองป่าตอง จำนวน1ท่าน แทนตำแหน่งที่ว่าง มติที่ประชุมเห็นชอบให้นายมาโนชทองหอม สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง เป็นคณะกรรมการ และระเบียบวาระที่ 5 เรื่องญัตติพิจารณาคัดเลือกสมาชิกสภาท้องถิ่น เพื่อให้ผู้บริหารท้องถิ่น แต่งตั้งเป็นคณะกรรมการขับเคลื่อน โครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุก เพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนด จำนวน1ท่าน มติที่ประชุมเห็นชอบให้นางสาวสุจิตราภิรมย์ฤทธิ์ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง เป็นคณะกรรมการ
การคัดเลือกสมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง เพื่อแต่งตั้งเป็นกรรมการในคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองป่าตองจำนวน1ท่านแทนตำแหน่งที่ว่าง เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2548
วันอังคารที่ 23 พฤษภาคม 2566 เวลา 10:30 น.นายสนกรกี่สิ้น รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง และเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมลงพื้นที่ชุมชนบ้านกะหลิมซอย 5 เพื่อติดตามการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ในการดำเนินการฉีดล้างท่อระบายน้ำและเก็บขยะภายในพื้นที่บริเวณดังกล่าววันพุธที่ 24 พฤษภาคม 2566 เวลา 9:30 น.ที่ห้องประชุมพระพิสิทธิกรณี นายสนกรกี่สิ้น รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานกล่าวต้อนรับ แพทย์หญิงดวงพรปินจีเสขิกุล รองผู้อำนวยการสำนักอนามัย กรุงเทพมหานครและคณะ ในโอกาสเดินทางมาศึกษาดูงานเรื่อง การส่งเสริมสุขภาพเชิงรุก และการป้องกันควบคุมโรคติดต่อ ของเทศบาลเมืองป่าตอง โดยมีคณะผู้บริหาร และหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมต้อนรับ
ก็หลังจากนั้นทางสาธารณสุขเราเองของเทศบาลเองก็มีการทำงานเชิงรุกโดยการให้ข้อมูลแล้วก็ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็การให้ความรู้กับชาวบ้านนะครับ